พลิกแผ่นดินหา เก้า ปี เจอตัวอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ชีวิตปัจจุบันหญิงฌัชฌา ทิ้งตำแหน่งนางเอกวิวาห์หนุ่มนอกวงการ กลับมาอีกทีอายุ สี่สิบสาม แทบจำไม่ได้ อดีตนางเอกวัยรุ่นแห่งยุค เก้าสิบ หญิงชฎาธิรัฏฐ์ หรือชื่อเดิม ฌัชฌา รุจินานนท์ เกิดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เธอถูกชักชวนให้แสดงภาพยนตร์ในสังกัด ไฟว์สตาร์โปรดักชั่น เรื่อง บันทึกรักจากลูกผู้ชาย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และสร้างผลงานการแสดงเอาไว้อย่างมากมาย ด้วยฝีมือการแสดงบทดราม่าที่เล่นแบบสุดตัวกว่า สามสิบ เรื่อง หลังจากที่แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกไปแล้ว ก็มีผลงานภาพยนตร์ออกมาอย่างไม่ขาดสาย ผลงานที่เป็นที่รู้จักของเธอก็คือเรื่อง สิบแปด ฝนคนอันตราย ที่รับบทเป็นหญิง และมีผลงานภาพยนตร์อื่นๆตามมา เช่น อังยี่ ลูกผู้ชายพันมังกร คนเห็นผีและอีกมากมาย และผลงานเรื่องล่าสุดคือ มหกทับห้า ปากหมาท้าผี นอกจากภาพยนตร์แล้วยังมีโอกาสได้แสดงละครโทรทัศน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง ถนนสายสุดท้าย เบญจรงค์ห้าสีและอื่นๆ หญิงเป็นศิษย์ก้นกุฏิของผู้กำกับและแมวมองแถวหน้าอย่างพจน์อานนท์ พร้อมกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันอีกหลายคน อาทิ แอนดิวเกสสัน ปาโมทแสงสอน เต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ ก่อนจะหันหลังให้วงการเพื่อไปศึกษาต่อปริญญาโทที่อเมริกา รัฐอิลลินอยส์ ครั้นกลับมาก็ยังได้รับโอกาสให้เล่นภาพยนตร์บ้าง ก่อนที่จะโบกมือลาวงการไปนานถึง เก้า ปี โดยปัจจุบันหญิงฌัชฌาก็ผันตัวเองมาเป็นพนักงานออฟฟิศในตำแหน่งของนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง หญิงเผยว่างานที่ทำเป็นงานสนุกและยากที่สุดเท่าที่เคยทำมา ต้องบอกว่าช่วงแรกของการทำงานออฟฟิศมีหลายสิ่งให้เรียนรู้และปรับตัวเยอะมาก คนอื่นจะมองว่านี่ดารานี่ ทำงานเป็นไหม มีสมองหรือเปล่า จะทำได้เหรอ ยังไงก็ยังติดภาพดารา และไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีก็จะมีคนแอบว่าเราได้ตลอด หญิงเจอมาสารพัด ร้องไห้บ่อยมาก คือตอนทำงานในวงการบันเทิงไม่เคยเจออะไรหนักหนาสาหัส แต่สุดท้ายหญิงก็ผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยการปล่อยวาง และหญิงชฎาธิรัฏฐ์ยังเปิดเผยว่าเธอรู้สึกดีใจที่แฟนๆยังจำตัวเองได้ และรอคอยผลงานของเธออยู่ตลอด แม้จะไม่เยอะมากเท่าเมื่อก่อน แต่แค่นี้เธอก็มีความสุขมากๆแล้ว ซึ่งล่าสุดเธอได้หวนกลับคืนวงการบันเทิงอีกครั้งในรอบ เก้า ปี หลังพจน์อานนท์เรียกตัวเธอมาสวมบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขา บอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึง ที่ลงฉายไปเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ โดยวันนี้จะมาส่องความสวยในปัจจุบันของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำลายความน่ารักและออร่าดาราของเธอไม่ได้เลย กลับมารับงานในวงการแบบนี้ บอกเลยว่าออร่าความสวยของหญิงฌัชฌาในวัย สี่สิบสาม ปี ก็ยังสามารถกลับมารับบทนางเอกได้สบายๆเลย